กันต์ กันตถาวรเจอถล่มหลังถีบนักร้องพระเอกกลางเวที ซัดนี่หรือพิธีกรมืออาชีพ เป็นอีกหนึ่งพิธีกรชื่อดังที่นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับกันต์ กันตถาวร เรียกว่ามากความสามารถสุดๆ แต่ล่าสุดในรายการ The Mask Singer ทเวล ภายหลังจากเฉลยว่าหน้ากากมันฝรั่งคือ นักแสดงนักร้องหนุ่มสุดฮอต บิวกี้ พุฒิพงศ์ ทำเอาพิธีกรและกรรมการเซอร์ไพรส์ไปตามๆกัน โดยหลังจากถอดหน้ากากออกมา บิวกิ้นยังได้เผยความรู้สึกถึงการมาออกรายการด้วยว่า ตื่นเต้นครับ รู้สึกว่าตอนอยู่ในหน้ากากก็ได้ทำอะไรใหม่ๆ ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นใคร แต่อีกด้านก็มีดราม่าเกิดขึ้น หลังมีคนปล่อยคลิปขณะที่บิวกิ้นกำลังถอดหน้ากากอยู่นั้น จู่ๆพิธีกรของรายการอย่างกันต์ กันตถาวร ก็กระโดดถีบบิวกิ้นเข้าที่ข้างลำตัวอย่างเต็มแรง ซึ่งถึงแม้ว่าคลิปดังกล่าวจะไม่นำมาออนแอร์ในรายการ แต่ก็ทำให้ชาวเน็ตเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามพบว่าภายหลังคลิปดังกล่าวได้ถูกลบออกจากโซเชียลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่ชาวเน็ตต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นใน ทวิตเตอร์ หลายคนก็ถามหาความเหมาะสม ความเป็นมืออาชีพของพิธีกร พร้อมมองว่าการกระทำดังกล่าวไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญเลย อีกทั้งยังหวั่นว่าจะเป็นอันตราย อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุตามมาก็ได้ หากบิวกิ้นล้มลงไป